สถานการณ์โควิด-19 ในจังหวัดอุดรธานีค่ะวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังสูงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 จำนวน 430 รายเป็นการติดเชื้อในจังหวัด 417 รายค่ะมากที่สุดที่อำเภอเมือง 296 รายรองลงมาคืออำเภอหนองวัวซอ 18 รายส่วนใหญ่มาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง 88.4% หรือ 380 รายค่ะติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี 13 รายผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน 436 รายค่ะผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ขณะนี้อยู่ที่ 739 รายยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 38,388 รายผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 39,370 รายวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 2 รายค่ะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 243 รายซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะจังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ไปแล้ว 18,182 ราย มีผู้เสียชีวิต 75 รายจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้นะคะ 821 รายหายป่วย 778 รายค่ะรวมสะสม 12,206 รายทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงบางรายไม่แสดงอาการค่ะจังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 สูงต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 4 เมษายน 2565 มีผู้เสียชีวิตแล้วสะสม 75 รายผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ค่ะยังไม่ได้รับวัคซีนและอยู่ในกลุ่ม 608 ขอให้ประชาชนเร่งการรับวัคซีนก่อนเทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อลดอาการป่วยหนักและลดการเสียชีวิตและปฏิบัติตามมาตรการที่ทางสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ